พูดดังๆ ครับ
สวัสดีจ้า
แตงไทยมาทำอะไร
มาเกี่ยหมู
มาเกี่ยหมู <laughs> อาบน้ำแล้วไป
อาบแล้ว
อาบแล้ว สวัสดีครับ เช้านี้เอาต้นกล้วยมาให้หมูป่านะครับ กับน้องแตงไทยนะครับ ได้เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยมันจะตายแล้งก็เลยตัดมาให้หมู แม่นเอาไว้ก็บ่ได้กินหน่วยนะครับ กล้วยซุมนี้มันต้นส่ำขาส่ำขาแข้งนี่ครับ มันสิตายแล้ง มันเป็นโรค เป็นเชื้อรา ก็เลยตัดมาให้หมูกินดีกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้เฒ่านำบ้านเขาเจ้าก็ว่าต้นกล้วยมันจะตายพาย ตายพายก็คือขึ้นรานะครับ ขึ้นราในลำต้นมัน ข้างในใบมันก็จะค่อยเหลืองๆ สุดท้ายก็ตาย ถ้าได้เป็นต้นหนึ่งแล้วในกอนั้น โอกาสที่จะต้นอื่นเป็นนำสูงนะครับ ส่วนมากมีแต่โละออกแล้วก็ปลูกใหม่ มันเป็นเชื้อราในลำต้น เราตัดมาให้หมูกินดีกว่านะครับ เคยเห็นหลายต้นแล้ว ต้นกล้วยแบบนี้นะครับ แม่นออกปลีออกเครือก็บ่ทันได้แก่ เครือบ่ทันได้แก่ย้อนต้นตายก่อน
พ่อ ไหนล้นเนี่ย ไหนล้นไหนบ่อยู่นี่
อยู่ข้างบนนั่นแหละลูก สู้เฮาตัดมาเป็นอาหารหมูดีกว่านะครับ นี่
พ่อมาเอาอาหาร ซื้ออาหารมาให้หมูกินบ่
มีอยู่ครับ มีลำอยู่ข้างในลูก ไปๆ มาๆ คอกน้อย คอกซอยไว้ขังบ่อยู่นะครับ เห็นตัวหนึ่งออกก็ม้างคอกออกมานำกัน หมู สุดท้ายก็อยู่นำกันได้ มื้อนี้บ่ทันได้ให้อาหารนะครับ เอาแต่ต้นกล้วยมาถิ่มให้ ให้เพิ่นกินซะก่อน เดี๋ยวจักหน่อยจั่งจะเอาอาหารให้นะครับ
ที่มันคือดำ
หมูป่าตั่วลูก
หมูป่า
ครับ
มันคือดำ
คอกแห้งจนฝุ่นเป็นผงไงเป็นไห้เลยนะครับนี่
ว่าขี้มัน
คอกมันแห้งมันแล้งโพด ฝนบ่ตกจักเทื่อ
ว่าขี้มัน
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวจนฮอดตอนนี้นะครับ ฝนมันก็ตกเทื่อเดียวแต่โดนๆ ดินนี่เป็นผงหมดแล้ว
พ่อ รถรักของอารมณ์บ่
บ่ครับ
ให้กับอารมณ์
เบิ่งเพลินๆ ดีนะครับ เวลาเอาอาหารมาให้แล้วหมูก็กินไป อยู่ในบริเวณคอกของเพิ่นครับ ได้ย่างได้หยังเพิ่นก็ผ่อนคลายไป ช่วงนี้อาหารหมูเริ่มขยับขึ้นนะครับ สวนทางกันกับราคา ราคาเห็นคนพยายามโพสต์ขายออก เทหมูออก เพราะว่าอาหารมันแพง ฮำก็ขึ้นนะครับ ฮำขึ้น แต่ว่าคนอยากขายแล้วก็ต้องขายถูก เพื่อว่าจะได้ขายออกด่วนๆ เร็วๆ นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่พอมีต้นทุนเรื่องอาหารก็สบายไปครับ ช่วงนี้ผู้ใดมีโรงสี ผู้ใดมีหญ้าต้นกล้วยไปจั่งซี้ครับ ก็ได้ลดต้นทุนได้ แต่เราก็ต้องเสริมครับ เสริมแนวอื่นนำ หมูจั่งจะบ่ผอม อันนั้นขยะเด้ลูก อย่าไปจับเล่น มันสกปรก จักหมูจักไก่อยู่นำกันนะครับ หลังๆ มานี่ ไข่ไก่เริ่มเหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งฮังไก่ว่าไข่ยังบ่นะครับ เดี๋ยวแตงไทยถ่าพ่ออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวพ่อย่างเข้าไปส่องเบิ่งฮังไก่ก่อน นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับนี่ ช่วงว่าหั้นหมูบางๆ อยู่นี่กำลังสิหนาขึ้นมาอีกแล้ว มันแพร่เร็วนะครับหมู แต่เวลาออกแต่ละเทื่อก็ออกเทื่อละสี่ตัวห้าตัว มันก็ขยายเร็ว เดี๋ยวพามาส่องเบิ่งฮังไก่นะครับ ว่าเหลือบ่ หรือเป็นกาเอาไปกินแล้วบ่ นี่ครับ จักหน่วยเลยนี่ สอง สี่ หก เจ็ดฟองแล้วนะครับ นี่ผมเฮ็ดเป็นช่องน้อยๆ ให้นะครับ เฮ็ดเป็นคือกระซุ่มนี่แหละ ไว้ถ้าบังตาอีกานะครับ เชื่องนะครับ หมู อะหยังลูก นั่งอยู่หั่นแหละ บ่ทันได้ให้อาหารครับ นี่ ตอนมีลูกนี่ฮ้ายๆ แต่ว่าตอนนี้กำลังเริ่มจับได้นะครับ มันก็คือกันกับพวกอันหมานี่นะครับ นี่ครับ จับได้อยู่ ถ้าเฮาจับบายเพิ่นดูๆ เพิ่นก็สิเชื่องเองนะครับ หมูป่า แต่ถ้าเฮามีแต่ให้อาหารมันก็สิแฉะ ทุกอย่างอะครับ บ่ว่าจะเป็นหมู เป็นหมา หรือว่างัว ควายนะครับ ถ้าเฮาจับดูบายดู เพิ่นก็ลึงเฮา เพิ่นก็เชื่องเฮา ครับ นี่ครับ เพิ่นอยากให้จับอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ระแวงเฮาอยู่ เฮาก็ นี่ครับ แผงคอ ตัวนี้เป็นแม่หมูแม่แรกที่ผมซื้อมานะครับ แม่หมูแม่แรก ไปซื้อนำพ่อใหญ่ นี่ครับ สวยนะครับ มีเสน่ห์ของมัน สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ จะเลี้ยงแล้วก็จะฮักนะครับ ถ้าใจบ่ฮักก็เลี้ยงบ่ได้นะครับ เลี้ยงสัตว์ เพราะว่าบางเทื่อเมื่อยๆ ยุ่งๆ อยู่ เฮาก็ต้องหาเวลาเจียดเวลาเพื่อจะมาให้อาหารเพิ่น ครับ มากับลูกสาวนะครับ
อย่าว่า
<laughs> อย่าว่าเถาะ พยายามพาเพิ่นมาเรียนรู้มาเบิ่งเวลาเฮาให้อาหารครับ ให้เพิ่นได้ซึมซับไปนำ สงสัยอีกจักหน่อยก็น่าจะเข้าฟักไข่แล้วล่ะครับ แม่ไก่ เพราะว่าไก่ไข่ได้เจ็ดฟอง ที่เห็นอยู่เจ็ดฟอง แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นจะไข่ไปหลายแล้วครับ ตอนช่วงฮังอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนนี่ไข่หลายหน่วยแล้ว แต่ว่าอีกาเอาไปกิน ทีนี้เพิ่นก็เลยไข่ใหม่ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้แพร่พันธุ์อยู่ ถ้าจั่งซี้ อันนั้นหำพ่อเอามาให้หมูป่า นี่ครับ ตรงนี้เป็นบ่อโคลนที่หมูค่อยๆ ดุดเอาเองนะครับนี่ ตอนแรกเป็นพื้นธรรมดา ผมก็เอาน้ำเทใส่ มานี่เพิ่นก็ดุด ดุดเล่นจนว่ามันเป็นบ่อแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วเวลานั้นผมก็จะเอาน้ำมาเทใส่ประมาณสี่ถังสี ห้าถังสี ไว้เวลาช่วงตอนกลางวันนะครับ ช่วงเที่ยงๆ อากาศมันร้อน หมูก็จะได้มีหม่องนอนน้ำนะครับ นอนน้ำ แก้คลายร้อนเพิ่น กินง่ายนะครับ หมูดำหมูป่า สำหรับตัวใหญ่นี่ เฮาถิ่มต้นกล้วยให้เป็นต้นจั่งซี้เลยครับนี่ เพิ่นฉีกกินเลย ฉีกกินหยวกกล้วยนะครับ หยวกกล้วย ใจกล้วย แต่ว่าพูดถึงถ้ามีเป็นเครื่องสับ เครื่องสับหญ้า เครื่องสับต้นกล้วยจะดีนะครับ มันจะได้กินได้หมด เราสามารถเอามาผสมกันกับฮำให้เพิ่นกินได้เลย มันจะได้ลดปริมาณการให้ฮำนะครับ แต่ถ้าจั่งซี้ เพิ่นจะฉีกกินเฉพาะใจหรือว่าหยวกกล้วยครับ แม่นี่กำลังให้นมลูกนะครับ นั่นลูกเพิ่น ได้ลูกเจ็ดตัว บ่มีกลิ่นนะครับ ในคอกหมู มีมูล มีอันนี้เพิ่นกระจายอยู่ตามพื้น แต่ว่ากลิ่นบ่แฮง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่ง พื้นที่โล่ง แดดส่องถึง ไม่มีกลิ่น ไม่มีแมลงวัน โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ